สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำแหวนพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นแหวนธงชาตินะคะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เป็นแหวนนาคนะคะ แหวนนาคก็คือทองแดงนั่นเองนะคะ สำหรับวงนี้นะคะ อิ่มต้องแจ้งก่อนว่าอิ่มก็ไปทำมาเหมือนกันนะคะ วงนี้เนื่องจากว่าตอนแรกๆที่ได้มาเมื่อต้นปีอะค่ะ เอ่อ ตรงส่วนของลายธงชาติลงยาธงชาติเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าลอกนะคะ ลอกคือแทบไม่เห็นลายธงชาติละ เห็นแค่เลือนลาง อิ่มก็เลยต้องไปลงยาลายธงชาติใหม่อีกรอบนะคะ แล้วก็ขัดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือแหวนตอนสภาพมาครั้งแรกๆก็ค่อนข้างมอมๆเยินๆ แล้วอันเนี้ยอิ่มต้องใส่นิ้วนิ้วนางนะคะ ก็นิ้วนางก็จะเหมือนพอดี แล้วก็คับเวลาจะถอดออกก็จะต้องอาศัยน้ำสบู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนิ้วก้อยนี่ก็จะหลวมไปเลยอีกนิ้วกลางนี่ไม่ได้เลยนะคะรายละเอียด เอ่อ อิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปอีกรอบนะคะ สำหรับวงนี้นะคะ ต้องแจ้งก่อนว่าเมื่อเทียบกับอุปกรณ์วัดไซส์แหวนนะคะ ตามร้านขายเครื่องประดับเนี่ย นิ้วนางอิ่มจะอยู่ที่ประมาณไซส์ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือช่วงที่พออิ่มไปลงยาใหม่แล้วนะคะ อิ่มก็เอามาแช่แล้วก็ขัดทุกวันในช่วงนั้นนะคะ ประมาณต้นปีแล้วทีเนี้ยอิ่มก็ไม่ได้ใส่เลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าจะเห็นว่าก็จะหม่นหน่อยนะคะ ก็เพิ่งเอามาแช่เมื่อคืนแล้วก็มาขัดเมื่อกี้นะคะ ขัดก็คือขัดคำว่าขัดในที่นี้ก็คือพอแหวนแห้งแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดแว่นตาเราเนี่ยค่ะ ถูถูถูนี่ค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ช่วงก่อนที่ประมาณต้นปีที่อิ่มใส่บ่อยๆอ่ะ ตอนหลังจากที่อิ่มไปเอ่อเติมยาลงยาใหม่แล้วเนี่ย ก็จะใสสวยกว่านี้เนื่องจากว่าอิ่มใส่ช่วงนั้นน่ะใส่ทุกวันนะคะ แล้วก็ล้างนะคะ น้ำนะคะ น้ำใช้น้ำประมาณ แนะนำประเภทน้ำสบู่ก็ได้ค่ะ น้ำสบู่หรือว่าเออใช้น้ำสบู่น่าจะดีกว่านะคะ น้ำสบู่แช่น้ำสบู่อะไรเงี้ย แล้วก็ล้างออก แล้วก็ขัด คำว่าขัดในที่นี้ก็คือเช็ดนะคะ เช็ดด้วยผ้าเช็ดแว่นนะคะ ถูถูถูทุกวันก็จะใสเลยนะคะ ก็จะใสกว่านี้นะคะ แต่ว่าตามสภาพอายุของแหวนก็เนี่ยนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นปกติของแหวนพระเก่านะคะ แผนแหวนพระ เอ่อ ที่ เป็นพระแหวนเก่าแล้วก็ เจ้าของเดิมๆเขาไม่เคยได้เก็บดูแลรักษาดีๆ เพราะเขาอาจจะใช้ตลอดนะคะ เช่นใส่ตลอดใส่จนเยินอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนสภาพมาครั้งแรกก็คือเยินจนแบบ ที่ลงยาลายธงชาติไว้แทบจะไม่เหลือค่ะ เหลือแต่เป็นคราบนิดๆหน่อยๆให้พอรู้ว่าส่วนไหนเป็นสีอะไรเฉย แล้วอิ่มก็ต้องไปทำลงยาใหม่ อันนี้คือการลงยาใหม่นะคะ เป็นนาคนะคะ เป็นแหวนนาคนะคะ หรือแหวนทองแดงนั่นเองนะคะ นาคกับทองแดงก็คือสิ่งเดียวกันนะ หรือบางคนยุคใหม่เรียกว่าทองชมพูอะค่ะ ทองชมพูก็คือนาคนั่นแหละ ก็คือทองแดงนั่นแหละนะคะ นี่นะคะก็จะวัดให้ดูจากตรงนี้นะคะ จากไม้บรรทัดก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเซนเกินครึ่งมานิดนึงนะคะ หนึ่งเซนติเมตรเกินครึ่งมา นิดนึงนะคะ ถ้าใครที่ใส่ไซส์ นี้อยู่แล้วนะคะ ก็สนใจทักได้นะคะ คือไม้บรรทัดอิ่มเลขศูนย์อิ่มก็เริ่มงงเนาะ เพราะว่าเลขศูนย์กับ เลขหนึ่งนี่ก็คือเริ่มคลาดเคลื่อนเริ่มเลือนลางนะคะ คือซึ่งอิ่มก็ทำคลิปไปหลายคลิปอิ่มก็ไม่แน่ใจว่า ตัวเองวางวางแบบวางแนว โชว์ให้ เห็นเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเซนติเมตรกับประมาณ เจ็ด ประมาณเจ็ดมิลลิเมตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่งเซน กับเจ็ดมิลลิเมตรนะคะ ก็เขาก็จะมีจุดนะคะ จุดตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม หัวแหวนนะคะ ลองดูหัวแหวนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ